ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม แล้วก็กดกระดิ่ง อ๋ออย่าลืมกดแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อไปแจ้งเตือนท่าน แล้วก็กดถูกใจด้วยครับผม FC ผมจะรีวิวน้ำยารุ่นใหม่ให้ดูครับ อันนี้ใหม่ทำวันนี้เลยนะครับ สดสดร้อนๆครับ ครับผม ตัวน้ำยามันต้องแยกจากกันอย่างนี้นะรอยแยกกันอย่างนี้ครับสองสี
มาเปิดไฟ
อันนี้ใส ไหนเปิดไฟไหน เดี๋ยวแป๊บนึงนะ FC นะ แป๊บนึงแป๊บนึง ครับ น้ำยาตอนนี้ขายดีมากเลย FC ใครสนใจก็รีบครับเนี่ยมันจะแยกออกเป็นสองชิ้นแบบนี้ ครับ เวลาจะใช้เราก็เขย่าเขย่าอย่างนี้เขย่า อันนี้คือขวดที่ผมจะส่งไปทางปากใต้นะครับ เขย่าแล้วก็ที่เอาที่เขย่าเราก็เปิดจุกออก วิธีเล่นนะครับ แล้วก็เอามือปิดตรงนี้เขย่าเขย่าเขย่าอันนี้ผมลงไว้แล้วนะ ไม่ต้องไปเทนะครับ นี่ใช้ได้เป็นหมื่นครั้งขวดเนี่ย มือปิดแล้วก็เขย่าแล้วก็มาทาวนอยู่ตรงนี้ ใน FC เดี๋ยวทาวน อันนี้คือมันไม่ ครับ พอแห้งแล้วไม่เหนียวไม่หนืดนะครับนี่ครับนี่จุดจุดตรงนี้นะครับ ทาแล้วครับ เห็นไหมครับเนี่ยพอแห้งแล้วไม่เหนียวไม่หนืดยกก็ไม่ค่อยหนืดครับ เช็ดไม่ออกนะครับ ผม จะเช็ดยังไงยิ่งไม่ออกนะครับ ยิ่งเช็ดยิ่งเหนียวครับ ยิ่งเช็ดยิ่งเหนียวขึ้นครับ ทาวันหนึ่งอยู่ได้ทาครั้งหนึ่งอยู่ได้3 วันนะครับ เนี่ยครับ นะครับ ยิ่งเช็ดยิ่งเหนียว เอาดูนะครับ ผม เนี่ยครับ สมมุติว่าเราจะเอาตัวไหนขึ้นเนี่ย เราเอาเข้าไปเงี้ย เราดูฟังเสียงด้วยนะ บางทีมันไม่อยู่นะครับ ฟังเสียงด้วยนี่ครับห้า เห็นไหมครับ เนี่ยห้าครับ มันดูดไว้เลย ครับพอนั้นเราก็เทออกเทออกมันก็หนีนะครับ เห็นไหมครับ เทออกก็หนีเลยครับ เห็นไหมครับ ของแท้ต้องเป็นแบบนี้นะ ถ้าเทไม่หนีแล้วไม่ใช่นะครับ ผมเอานี่ครับ คือเนี่ยครับ อันนี้คือสี่ ยืนสี่ เห็นไหมครับ เทหนีอีก นี่ครับ เวลารีวิวดูด้วยนะครับ FC บางคน ไม่เข้าใจแล้วก็กลับมาถามอยู่นั่นแหละ ทำให้ดูแล้วก็ดูครับนี่ครับสมมุติว่าผมจะยืนเอี่ยวเบรกเอี่ยว เนี่ย เบรกเอี่ยว เห็นไหมครับ เทก็หนีนะครับเอามือกั้นไว้หน่อย เห็นไหมครับ เทหนีแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง คนเล่นน้ำยาไม่เป็น ถ้าจะมือตั้งแบบนี้ คุณต้องดูดีๆฟังเสียงลูกด้วย ถ้าเจ้ามือตั้งยองแบบนี้ไม่มีที่ไหนหรอกครับ มาตั้งแบบนี้นะครับ ไม่มีที่ไหนนะครับ ส่วนมากเขาจะตั้งแบบนี้กัน ตั้งลูกอย่างนี้ ถูกไหมครับ ผมพูดถูกไหมเนี่ย ถ้าเขาลูดลูกเข้าไปอย่างนี้ ตัวน้ำยาดูดเลย ดูดทันทีเลยสาม เห็นไหมครับสามยืนเลย เขย่าไงก็ไม่ไปนะครับ เห็นไหมครับพอเราเทหนีนะครับดูนะครับ นั่นเห็นไหมครับ เราเอาเม็ดอื่นไปสะกิดปิ๊กหน่อยเดียวเหมือนเราไปสะกิดให้มันกระดูกครับน้ำยาตรงนี้โอ้โหครับ บอกได้เลยครับบอกได้คำเดียวครับ ดีมากครับใส แจ๋ว ออกสีชมพูหน่อยๆเห็นไหมครับ เอาดูอีกทีครับนี่ผม นี่เม็ดนี้นะครับยืนหกเดินเข้าไปปึ๊บ ปึ๊บ นี่ครับเราก็แลกเงินแลกอะไรให้เวลามันดูดน้ำยาหน่อยให้เวลามันดูดพลาสติกหน่อย เป็นยังไงครับ นะครับ เทหนีเหมือนเดิม เห็นไหมครับไม่มีเหนียวหนืดครับเนี่ย รูปยังไง ลื่นเลยเห็นไหมครับ เจ้ามือจะคอหักหรือเปล่าคอยดูครับแผลใหม่แผลเก่าแต่ตัวเล่นใหม่นะครับผมเอาดู นี่ครับ เบรกซี เป็นไงครับ เป็นไงครับ เป็นไงครับบางคนเล่นไม่เป็นว่าไม่อยู่โหไม่อยู่คุณเล่นไม่คุณไม่เล่นไม่เป็นละนี่ครับผมจะยืนสองลองยืนสองอยู่นะ ครับ FC เอาเนี่ยเขาตั้งปุ๊บเราก็จำจุดไว้เราตั้งไว้ตรงไหนตรงนี้เราก็จำจุดไว้ เวลาเจ้ามือสไลด์ลูกเข้าไปเราดูเลยว่าอยู่จุดไหน เห็นไหมครับดูดจนถึงอันนั้นเลยนะครับผม เอาเบรกห้าเนี่ยครับพอเข้าไปมันจะดูดพลาสติกเลย เห็นไหมครับ เห็นไหมครับเอาเทนี้หน่อยเทนี้นะปึ๊บ เนี่ยการเล่นเนี่ยเราก็ หมุนมาจุดมาอยู่ตรงนี้นี่คือจุดมันนะครับเดี๋ยวผมจะวงให้ดู วงตัวนี้ให้ดู เนี่ยครับ ตรงที่ผมลงน้ำยาไว้ลงไว้ดอกไม้ดอกนี้ครับ ลงไว้ดอกนี้เลยนะครับผม เนี่ย เอาดู ยืนสอง ยืนสองนะครับ เนี่ยปลายดอกนี้ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับเทก่อนหนีเป็นไงแผลนี้ผมว่า แผลเก่าแต่ตัวเล่นใหม่ นะครับไม่ใช่ว่า ตัวนี้แหละกินเนียนที่สุดแล้วถ้าเจ้ามือทิ้งถ้วยทิ้งจานทิ้งฝาไว้ตรงไหนแล้วเตรียมตัวเรียบร้อยเตรียมตัวเป็นโรคตับได้เลย <laughs> นะครับเอาดูนะ หก ปึ๊บเจ้ามือสไลด์เข้าไปมองไม่เห็นอะไรแล้วนะครับเพราะว่าน้ำยามันก้ำกลืนกับสีดอกไม้อย่างเลยนะครับผม เป็นไงครับ เทหนีหน่อย ปึ๊บ สุดยอดครับนี่ครับใครสนใจรีบเลยนะครับ ยังมี ครับ มันจะแยกกันเป็นสองชิ้นเลยสีนี้ฝั่งสีนี้ฝั่งครับเอาดู เอาง่ายๆคนแรกเลยนะครับที่ทำน้ำยาออกมาเนี่ยครับเอาง่ายๆไม่ใช่ในประเทศไทยครับแล้วผมเป็นศิษย์เอกของอาจารย์ผมอยู่ที่เขาสวนกวางนะครับคนแรกเหมือนกันครับเอาดูนะครับ เป็นไงครับ นี่ครับ ขี้เกียจบรรยายครับไม่ต้องบรรยายมากครับดูเอาเองครับคุณภาพครับ ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับกดติดตามนะครับนี่แผลน้ำยาครับสวยไม่สวยครับ ให้ดูครับนี่แผลนี่ครับนี่ครับให้ดูนะครับ สวยไหมครับให้ FC ดูเนียนๆเลยครับนี่ครับ มองดูก็ ไม่มีเหนียวครับ ถ้าของแท้ไม่มีเหนียว เห็นไหมครับ ลูบยังไงก็ไม่มีเหนียวครับเนี่ยครับดูไหมครับแต่ถ้าเจ้ามือเอา ลูกไฮโลสไลด์เข้าไปเงี้ยมันจะดูดเลยเนี่ย มันจะดูดตัวดูดพลาสติกเวลาเขย่ามันไม่ไปนะครับ ตัวดูดพลาสติกเอาครับไปแล้วครับผม กดติดตามด้วยนะครับกด Subscribe ตามด้วยกระดิ่งปิ๊งๆนะครับผมไปแล้วครับ